สิห่อแหนมเด้อพี่น้อง มื้อนี้เขาสั่งมา มื้อคืนนี่ไลฟ์ไปละ ไลฟ์ไปละเพิ่นก็สั่งมาอีก กำลังเฮ็ดแหนมหมูสดๆ ใบตองสดๆ เด้อ สนใจสั่งมาเด้อ แซ่บ แซ่บขนาด สนใจสั่งมาเด้อแหนม อันนี้คือห่อแล้ว อันนี้กำลังห่อ เพิ่นสั่งมาเพิ่มอีก ก็เลยต้องเฮ็ดเพิ่มอีก บ่แม่นใยใบตองเด้อนี่ ใบตองสองอัน บ่แม่นใยใบตองเด้อ ใบตองสองอันเอง พุ้นน่ะ ให้แหนมบักหลายเลยพุ้นน่ะ ให้หมูหลายเลย เห็นเพิ่นบอกว่าบางคนไปซื้อมา แกะใบตองออกมา เป็น 10 ชั้น แกะออกมาเอ็ดแลด กินบ่อิ่ม <laughs> อันนี้บ่แม่นแบบนั้นเด้อ แหนมอันนี้ ใบตองสองใบเอง ซ้อนสองอัน ได้ตั้งบักหลาย เฮ็ดให้เบิ่งอีกก็ได้นี่ เนี่ย สองใบ สองใบเอง หมูก็ให้หลายพร้อม คุยข้าวเหนียวนี่ โอ้ย แซ่บ เฮ็ดให้เบิ่งเลย บ่แม่นใยแต่ใบตอง แหนมก็ใหญ่ แกะออกมาน่ากิน หอมใบตอง